ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P เฮ้ยไม่ใช่ฮะ
ของผมฮัลโหล
อะไร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ GEAR UP ครับ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยนะโค้กตั้งแต่เราออกจากออฟฟิศมาแล้วก็
อืม อ่า
มีโอกาสได้ยืนข้างรถด้วยกันเต็มๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
เต็ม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 
นะ วันนี้เราอยู่กับ Haval H6 PHEV
โอ้โหรุ่นใหม่เพิ่งเปิดตัวเปิดราคาไปเร็วๆนี้เอง
ใช่ครับ ใช่ แล้วตอนนี้อากาศดีมากนะเพื่อน
อืม
จังหวัดน่าน
ต้องบอกว่าอากาศดีถ้าไม่ไปยืนตรงแดด
ใช่ ตอนนี้อยู่ในร่มเห็นไหมเรายืนในเงากันตลอดเลย
<laughs> เออ
เพราะว่าวันนี้ครับโค้กเนี่ยเขาชวนผมมานั่งเป็นเพื่อนจากกรุงเทพเพื่อมาพิสูจน์ว่า
อืม
Haval H6 PHEV คันนี้1ถัง1 ชาร์จไปได้แค่ไหนในการใช้งานปกติ
อืม ปกติของเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เหมือน ทั่วไปที่ใช้ด้วยนะเพราะว่าระยะทางที่ขับมาจากกรุงเทพจนถึงน่านเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ย
ครับ อืม
ความเร็วเฉลี่ยนะฮะ 100 110 120ยืนพื้นเป็นหลักมีบางช่วงนั้นเองที่แบบ80
ครับ ใช่ ใช่
90 เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะปกติเราขับกันเร็วกว่านี้ด้วยแต่นี่คือเราแบบถนอมถนอมหน่อย
น้อยด้วยน้อย เร็วกว่านี้แต่ว่า เอาความเร็วที่คนส่วนใหญ่น่าจะใช้กัน
อ่า
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีทางเขาอีกเป็น100โลเลยเมื่อบวกเส้นทางกันแล้ว
ทั้ง รวมทั้งที่
ไม่ว่าจะเป็นช่วงแพร่เนาะไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เราขึ้นไปเลข3
อืม
มันก็จะมีทางเขาที่โอ้โหหลากหลายรูปแบบ
เยอะทั้งคดเคี้ยวแล้วก็ตอนที่ไปเลข3เนี่ยค่อนข้างชัน
ใช่ใช่
อืม
มันก็เลยมีอัตราสิ้นเปลืองที่อาจจะด้อยลงมาจากการขับทางลาดปกติที่คนส่วนใหญ่ใช้งานกัน
ตีเฉลี่ยไปสักแบบถ้าสมมติถ้าเกิดรถปกติทั่วไป15โลลิตรนี่น่าจะตกมา 13-14โลลิตรเพราะว่ามันใช้เครื่องรอบสูงเค้นมากอืม
ครับ <coughs> อืม ใช่ เรื่องข้อมูลต่างๆนะครับอัตราสิ้นเปลืองขับมาใช้งานเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูในช่อง
อืม อืม
Cokey P วันนี้นะฮะเดี๋ยวเคนจะพาชมรอบๆคันกันว่าเฮ้ยหลังจากที่เราใช้งานกันมา
อืม
ตรงไหนที่เราชอบเราไม่ชอบนะครับความโดดเด่นของรถคันนี้มันมีอะไรบ้างอ่ะเริ่มเลยไหม
ป่ะ
ไม่เป็นการเสียเวลานะครับอย่างแรกเลยคือนี่เนี่ยกระจังหน้า
ป่ะมา
Star Matrix ของเขา
อืม
มันทำให้รถดูสวยขึ้นเยอะนะ
จริงๆมันเปลี่ยนแค่นี้ด้วยนะถ้าเกิดเทียบกับตัว
แค่นี้เลย
HEV ปกติอะ HEV ปกติมันจะเป็นกระจังที่เป็นแบบโครเมียม
ใช่ครับ ใช่ใช่
เป็นสามมิติแต่เนี่ยพอมันเปลี่ยนตรงเนี้ยเหมือนรถคนละคันเลยอะ
อืม แล้วด้วยความที่กระจังเขาดีไซน์แบบเนี้ย
อืม อืม
เราขับมานะโค้กจะมีคนทักตลอดรถไฟฟ้าหรือเปล่าครับ
อืม อืม
ด้วยกระจังหน้าที่มันดูล้ำๆแบบนี้ครับใครเห็นก็แบบเอ๊ะรถไฟฟ้าหรือเปล่ารถไฟฟ้าหรือเปล่าครับพี่รถไฟฟ้าไหมก็ต้องคอยอธิบายว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เป็น
อืม
PHEV ที่ทำงานด้วยไฟฟ้ามอเตอร์เป็นหลักแหละแต่ว่ามันก็ยังมีเครื่องยนต์อยู่ทุกคนก็จะเอ้ยคันมันใหญ่ดีมันดูน่าสนใจสำหรับถ้าเป็นรถไฟฟ้าในไซส์นี้ซึ่งก็จะตอบโจทย์แล้วก็ยังไม่มีใครที่มีรถไฟฟ้าในไซส์นี้ในแบรนด์ที่เป็นแบบแบรนด์เอเชียเนาะ
มีอยู่ อืมเพราะว่าเรื่องดีไซน์แล้วก็เรื่องตัวถังและอันนี้เป็นจุดผมว่าเป็นไฮไลท์นะเพราะว่าได้ข้อมูลมาจาก Great Wall Motor ตอนที่ผมไปทริปกับเคนที่ไปนครนายกทางผู้บริหารเขาบอกมาบอกว่าคุณผู้ชมมันเป็นรถ
อืม
Plug-in Hybrid เสียบปลั๊กชาร์จยิงแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจเยอะกว่าคนกรุงเทพอีก
ครับ ใช่ใช่ใช่
พี่ณรงค์บอกนะบอกว่า
ใช่
ไปต่างจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะบอกว่าเฮ้ยอยากใช้อยากใช้กันซึ่งมันจริงเลยเรามาที่น่านเนี่ย
อืม
มีคุณลุงถามเราเนี่ย 2-3 คนแล้ว
ใช่
เฮ้ยน่าใช้อะสวยอะเหมือนรถไฟฟ้าเลย
ไฟฟ้าหรือเปล่า
อันนี้จริงเลยนะพอเราเจอกับตัวเองเลยแล้วก็นี่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
โลโก้ HAVAL ขนาดใหญ่
โลโก้ขนาดใหญ่เลย
กล้องมองรอบคันนี้ต้องบอกเลยว่ากล้องโคตรดี
ครับผม กล้องโคตรดี
<laughs>
HAVAL เนี่ย
อืม
น่าจะตั้งแต่Jolion เนาะแล้วก็ตัวเขาที่เป็นไฮบริดด้วย
อืม อืม
กล้องโคตรดีชัด contrast ดีสีสดมุมมองไม่หลอกตา
กล้องชัด เออนะฮะ
แล้วก็มีมุมมองแบบหลายมิติ
เราสามารถไว้เนื้อเชื่อใจคันนี้ได้เลยถ้าเกิดอยากจะถอยจอดเข้าซองเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ต้อง แบบไม่ต้องมองกระจกเลยเนาะ
อืม
แล้วก็ไฟครับแน่นอนเป็น LED โปรเจคเตอร์ทั้งหมดแล้วก็ในโคมเนี่ยผมค่อนข้างชอบ
อืม
detail 3มิติ
อืม
ข้างในนะสวยแล้วก็พอเป็นรถที่มันดูในโทนหรูหรามันก็จะเป็นโครเมียมแต่เขาใช้โครเมียมที่เป็นปัดเงาแบบนี้ไม่ให้ดูแบบลิเกมากจนเกินไป
อืม detail เยอะนะข้างในอ่ะต้องมาดู
ใช่ใช่จุกจิกจุกจิกมากนะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า6ตำแหน่ง
อืม อืม
มีในส่วนของไฟตัดหมอกซึ่งมันมี cornering light คุณผู้ชมเราลองสังเกตในการใช้งานกันมาดูเนี่ย
อืม อืม
เวลาโค้งไม่ได้เปิดไฟตัดหมอกแต่โค้งเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอืม
ไฟตรงนี้จะติด
อืม
แทงเข้ามาปุ๊บ
อ่า
ฉายเปิดมุมให้
เปิดแค่ด้านเดียวเราหมุนซ้ายไฟดวงซ้ายก็เปิดหมุนขวาหมุนไฟดวงขวาก็เปิด
ใช่ ครับ แล้วเราขับต่างจังหวัดเนี่ยบางทีเจอเหมือนแบบมอไซค์คุณลุงคุณป้าไม่รู้เงี้ย
อืม อืม
เราเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็จริงอ่ะแต่พอเราเลี้ยวปุ๊บแล้วไฟมันยิงมาด้วยอ่ะเขาก็จะแบบเอ้ย
อืม เขาตกใจเออ
เขาก็จะชะงักให้เรานิดหนึ่งนะครับ
ใช่
มีในส่วนของเรดาร์ด้านหน้าเรียบร้อยชิ้นกันชงต่างๆก็
ระบบครบอืม
โครเมียมนิดหนึ่ง
คือตรงเนี้ยก็จะเหมือนตัวไฮบริด เพราะว่ามันจะเปลี่ยนแค่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ กระจังอย่างเดียวเลย
แต่มันเยอะมากมันใหญ่มากนะแต่หลายคนก็แซวเหมือนเปอร์โยว่าเหมือนจริงแล้วกันลองไปดูแล้วกัน <laughs> อืม
เปอร์โย ก็เหมือนจริงใช่ แล้วก็ขอบต่างๆนะครับมันก็จะเป็นพลาสติกชิ้นสีดำตามสไตล์รถ SUV crossover เนาะ
อืม
ก็จะยาวไปจนถึงด้านท้ายเลยล้อแม็กก็เหมือนเดิมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยดีไซน์คุณผู้ชมอาจจะดูเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ายางเขามีการเปลี่ยนไซส์
อืม อ่า
จาก225เป็น235เพิ่มหน้ายางให้ใหญ่ขึ้น
อืม
เพราะว่าเขาว่ารองรับกับ พละกำลังที่มากขึ้น
แล้วก็น้ำหนักที่เยอะขึ้นมันจะทำให้รถเนี่ย
ใช่ครับ
stable แล้วก็ detail เรื่องช่วงล่าง detail น้ำหนักมันเปลี่ยนมันเลยทำให้รถเนี่ยมันเกาะ
ใช่ น้ำหนักเพิ่มแบบ 200-300 โลช่วงล่างโอเค
เออ อืม
MacPherson strut multi-link จริงนะครับเหล็กกันโคลงคอยสปริงต่างๆแต่มีการ
อืม
tune up ใหม่ทั้งหมดดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะครับกระจกมองข้างแบบ
อ่า มาขึ้นมา
two-tone ฝั่งไฟเลี้ยวกล้องแน่นอนมีผมชอบที่มือ
อืม
ของเขาไม่เป็นโครเมียมนะ
สีเดียวกันกับตัวรถนะ
ใช่มันเพราะว่ามันมีชิ้นเงินและมีขอบโครเมียมและมีกรอบโครเมียมอีก
อืม
ผมว่าถ้าโครเมียมตรงนี้อีกเนี่ยมันจะเยอะเกินไปหน่อย
เยอะเยอะไปอันเนี้ยกำลังดีคือตัดและที่ผมชอบตรงนี้เห็น
ครับ
กล้องมองรอบคันบริเวณฝาครอบอ่ะมันไม่ได้ยื่นเกินไปอ่ะ
มันเนียน
มันเนียนอยู่ใช้ได้ใช้ได้
มันเนียนตายื่นมานี่คุณแซวใครด้วยที่เขามีกล้องตรงนี้แต่เขาไม่มีกล้องรอบคัน
อืม อันนั้นคันฝั่งเดียวอันนี้สองฝั่งอ่ะ
<laughs> ในส่วนของด้านท้ายนะครับฝาท้ายของเขาเนี่ย
อืม
HAVAL เนี่ยไฟท้ายโคตรสวยอันนี้ต้องยอมรับ
ตอนกลางคืนเอาจริงๆนะผมแซวเขาหลายรอบแล้วคือเวลาขับตามเนี่ยนึกว่าราวตากผ้า มันตรงเลย
<laughs> มันตรงเดอย่างนี้เลยนะ
LED ลายไกด์เขาอ่ะเออ
ชิ้นโครเมียมก็เยอะประมาณหนึ่งเซ็นเซอร์กระยะด้านหลัง6ตำแหน่งเหมือนกันกันชนท้ายก็จะมาในแนวแบบสมบุกสมบันหน่อย
อืม อืม สีดำด้านแต่มีเซ็นเซอร์ครบ
แล้วก็
จุดสังเกตเดียวเลยที่มันแตกต่างกับ HEV คือโลโก้ตรงนี้เท่านั้น
เพ จที่เขา
เพิ่มตัว P มา
ไม่ใช่สีเงินเฉยๆด้วยนะมีแบบสีน้ำเงินโชว์ความเป็น
นิดนึง
electric นิดนึง
อืม
ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าแล้วก็เป็นเตะด้วย
มีมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่นนี้เฉพาะเท่านั้นนะ
เนี่ย ถ้าไฮบริดมันไม่มีใช่ไหม
อืมเตะได้เลย
ผมลองนะ
เตะ
เตะง่ายคุณผู้ชม เปิดได้ปิดได้ hands-free
คือเราโชว์ให้ดูเลยว่าเตะจริงเตะเปิดเตะปิดมันเตะแม่นขนาดไหนเคนลองเตะปิดให้ดูด้วยก็ได้เนี่ยมันจะแบบ
ครับ นี่แล้วก็จะมี
อืม
ม่านบังสายตาที่มันถอดออกได้นะครับ
อืม อืม
มีในส่วนของวางของได้เยอะเลยปึ๊บ
อืม
อย่างอะไหล่ไม่มีนะตรงนี้จะเป็น
หนักนะกระเป๋าอ่ะ
ที่ชาร์จ กับไฟฉุกเฉิน
อืม
นะครับ ในกรณีที่อาจเกิดอุบัติเหตุข้างทางอะไรก็แล้วแต่ปึ๊บ
ปิดตรงนี้ก็ได้กันหนงกันหนีบมีหมด
อ๋อใช่ลองกันหนีบไหม
เออ กดดิ จะแรงหน่อยแหละ นี่ไหม
เฮ้ยไม่ทันรู้สึกนะ แล้วข้อดีคือมันเด้งกลับให้เลย
เออ
อ่ะเอาเป็นว่าจริงๆมันเตะไม่ยากแล้วกันแต่เมื่อกี้ผมเราเล่นอะไรมันอาจจะ
เออเออเออ เออ งงงง
ลวนระบบนิดหน่อยอ่ะ ไปดูข้างในกันครับ
ป่ะ มา
มาครับ เบาะนั่งด้านหลังของ Haval H6 PHEV เฮ้ย แล้วแถม dustbin ด้วยเหรอ อันนี้
ซื้อเองดีไหม
อ่ะเหรอ
เออ
เบาะนั่งด้านหลังเนี่ยคุณผู้ชมดูพื้นที่ข้างหลังของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่มาก ด้านหน้าคือพื้นที่ที่เรานั่งปกติตอนขับมา
นั่งจริงปกติไม่ได้เถิบขึ้นไปด้วยนะเหลือเยอะนะ
legroom แบบเอาเด็กนั่งตักได้อีกคนหนึ่งเลย headroom ก็เหลือ
ผมในไขว่ห้างสบายเลยเออ
บานเบือเลยแล้วก็จะมีนี่ด้วย ปรับในส่วนของตำแหน่งเบาะตอนหน้านะครับ
อ่า
ให้คนข้างหลังปรับได้อันนี้ดี
เหมือนพวกรถแบบ
อันนี้ดีอันนี้ดี
Camry Accord รถแบบ segment สูงๆอ่ะเออเนี่ยมีมาให้
รถที่เป็นรถหรูๆหน่อยนะครับมีแอร์ตอนหลัง USB เป็น USB A ที่เป็นยังเป็นรูขาวอยู่ก็คือ 2.0 ป่ะ
อืม อืม อืม
เนาะ
ยังไม่ได้เป็น Type C นะ
ที่เท้าแขนตรงกลางมีเบาะหุ้มหนังเดินตะเข็บเป็นในสี two-tone สีดำกับสีขาวนะครับ
อืม
แต่มีเรื่องที่ต้องบอกกันก็คือนั่งไม่สบาย
อืม ต้องบอกว่าความไม่สบายของที่เรารู้สึกทั้งคู่อ่ะไม่ใช่ว่ามันเล็กหรือมันแคบมันเป็น่ดีไซน์เบาะที่รู้สึกว่า
ใช ไม่รับสรีระ
มันเรียบไป
ใช่ครับ
ตามปกติรถที่เรานั่งกันอ่ะมันจะมีการรับตรงหลังที่เป็นห่อโตขึ้นมาหน่อยนึงตรงเบาะนั่งที่มันจะบุ๋มลงไปหน่อยนึงแต่เนี่ยอืม
ใช่ หรือว่าเป็นเนินรับหลังล่างเราอะไรเงี้ย
อืม อันนี้มันจะเรียบไปเลย
นั่งปุ๊บมันแบนเลยคุณผู้ชม มันแบนแบบหลังก็แฟลต
อืม
ตัวรองนั่งก็แฟลต
เออพัน
มันเลยนั่งแล้วรู้สึกว่า ไม่รับสรีระนั่งไม่สบายนัก แล้วเวลาเดินทางไกลๆครับเบาะแม่งไม่ล็อกตัว
บวกกับเนี่ยหนังมาดูลื่นๆด้วย
ใช่ใช่
ที่เราขับที่เรานั่งกันมาขึ้นเขาอะไรเงี้ยจะสังเกตเห็นว่าตลอดทริปอะพอขับขึ้นเขาสักพักหนึ่งผมจะขยับอย่างงี้แกตัวมันไหล
ใช่ตัวมันไหล
เบาะมันลื่น
แล้วพอเบาะไม่ล็อกแล้วรถตัวถังใหญ่ๆแบบเนี้ยเราขับขึ้นเขาทางโค้งบ่อยๆปุ๊บอะรถมันมีการให้ตัว
<laughs> อืม
แต่ตัวเราอะจะไหลอยู่บนเบาะแบบเนี้ย
อืม อืม
มึนหัวกันมีมึนหัวกัน
มึนกัน มีติดมึนกันนิดๆหน่อยๆแต่นี่ต้องบอกก่อนว่า
ครับ
ช่วงล่างมันช่วยขึ้นเยอะแล้วนะถ้าคุณเทียบ่กับตัว
ใช
HEV ปกตินะอันนั้นคืออยู่บนเรือเลยนะ
HEV ปกติเราน่าจะอ้วกตั้งแต่ไม่ถึงอยุธยา แต่นี่เราสามารถมาถึงน่านได้โดยไม่อ้วกมีมึนนิดหน่อยตอนทางเขา
<laughs> อืม เอออันนี้คือแบบมาผมเนี่ยขับมา
ครับ
ชิวๆเลยผมขนาดผมเมารถง่ายผมมาชิวๆเลย
มีนี่เนาะ panoramic sunroof ขนาดยาวใหญ่
เออ
ซึ่งเนี่ยอาจจะเป็นข้อดีสำหรับคนรักครอบครัวที่ชอบการเดินทาง
แต่ก็ถ้าเปิดมันก็ร้อนนะเอาจริงกระจกเยอะขนาดเนี้ยใช่ไหม
เที่ยวสบาย ติดไอ้นี่เพิ่มเอากระจกมันบานใหญ่เนาะ
แต่ เคนแต่นี่ทึบนะ
เออเนี่ยปิดปุ๊บแล้วรู้สึกเลยว่าไม่มีอุณหภูมิความร้อนลงมาเลย
ทึบนะ เออหลายๆคนเวลาจะซื้อรถสลูปที่มีสลูปหรือ
ครับ
panoramic เนี่ยจะกลัวว่าเฮ้ยมันมีปิดก็จริงแต่มันก็กรองแสงไม่ได้ร้อย
ร้อน ใช่แต่เนี้ยหนาเลย
ไม่เออแต่เนี่ยมันกันได้ระดับหนึ่งเลยแหละเออ
เนี่ยคือถ้าเอามืออังๆอย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่ ต้องเอามือไปโดนถึงแบบเออมันมีอุณหภูมินะ
อืม อุ่นๆอืม
ไฟในห้องโดยสารทั้งหมดเนาะ LED
อืม
ถุงลมครบครันการตกแต่งก็ดำ
อืม
piano black ตัดกับโครเมียมด้านใน
อืม
แล้วก็สีที่ขาดไม่ได้เลยของ
อืม
Haval H6 คือ Rose Gold
Rose Gold นี่ต้องแซมมาคือ
ใช่
มันก็ดูดีนะฮะคือมันพออยู่ในคู่สีนะผมว่าโอเคเลยนะ
ใช่ทีแรกตอนตัวไฮบริดเปิดตัวมาแล้วแบบ
อืม
ใช้สี Rose Gold จริงเหรอวะ จะ work เหรอวะ
มันแปลกๆเราไม่ชินไงอืม
ใช่แต่พอมาเห็นของจริงปุ๊บเออมันก็เติมความหรูหราโดยที่ไม่น่าเบื่อ
อืมแต่
เพราะว่ามันไม่เหมือนใครด้วย
ใช่มันแปลกขึ้นมาแล้วก็เป็นพลาสติกนะมันไม่ใช่เป็นโลหะนะความเป็น
ใช่ใช่
Plug-in Hybrid คุณผู้ชมนะ1699 บางคนบอกว่าเฮ้ยมันราคาสูงก็ถ้าเกิดอยู่ที่คุณผู้ชมใช้ถ้าคุณอยากได้รถที่เป็นประเภทแบบรถ
ครับ
EV ที่มันขับได้ไกลๆอย่างเงี้ยมันก็ดีในระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ นี่มันเคม200 โลเราใช้จริงมาได้ตั้ง160
อืม
170เลยนะ
อืมอันนี้คือขับจริงด้วยนะ
ใช่ใช่
ขับ 100 110 100อะไรอย่างงี้ด้วยโดยที่เครื่องไม่ติดเลยอ่ะวิ่งมา 160 กว่า
ถ้าอยู่ในเมืองเผลอๆอาจจะทำได้ดีกว่านั้นด้วย
เพราะมันมีการเบรกเราออกมาตอนตี
ใช่
3คือจากผมไปรับเคนแล้วมาน่านเนี่ยตี
ครับ
3ตี 4คือมันแทบจะไม่มีช่วงเบรกเลยอ่ะ
ถนนมันโล่งแล้วก็ไหลไปเรื่อยอยู่แล้ว
เออ รถไฟฟ้ามันไม่ได้เจนกลับเลยอ่ะวิ่งเพียวๆเงี้ย167อย่างเงี้ยผมว่าโอเค
ใช่ใช่ แล้วความเร็วเฉลี่ยเราอยู่ประมาณบนหน้าจอนะ อยู่ประมาณ80ไปปลายๆ90เลยนะ
อืม 87 89พอมันเฉลี่ยมันสูงมากนะเออ
ใช่ พอเฉลี่ยปุ๊บมันก็จะอยู่ประมาณ100 110อะไรแบบนั้น
อืม
ด้วยความเร็วยืนพื้นนะครับอ่ะไปดูข้างหน้ากันดีกว่า
อ่าฮะ ป่ะ
คุณผู้ชมอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่ามันล้ำคือ เวลาสตาร์ทปุ๊บมันจะมีเสียงต้อนรับแบบ ไฮโซไฮโซ แต่นี่เหมือนเมื่อกี้เราเพิ่งสตาร์ทไป
ไม่มันต้องล็อกรถก่อน
อ๋อ
ล็อกรถแล้วเดินมาปลดล็อกมันจะเป็น HAVAL แล้ว
ใช่ใช่
ตึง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 นะ
สวยๆเลย
กดปุ่ม
ซึ่งบางคนอาจจะตกใจว่าอ้าวแล้วเวลาสตาร์ทใหม่แล้วหน้าจอมันระหว่างที่มัน
นี่ไงดูภายในอืม
reboot มี welcome message อะ
อืม
ขับได้เลยไหม หมุนเกียร์เข้าได้เลยปกติ
เพราะว่าคันนี้เคน priority แรกเขาคือการขับแบบไฟฟ้า
ครับผม ใช่ เกียร์เขาเป็นเกียร์แบบ e-shifter แบบนี้ก็ใช้งานง่ายหน้าตาคล้ายๆในตัว Ora Good Cat เนาะ
หน้าตาคล้ายๆในตัว Land Rover
อ่ะครับ
<laughs> หมุนหมุน
เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เนี่ย
เออ
ถ้ายังไม่ได้คาด belt แล้วเข้าเกียร์ D
อืม
เบรกมือไฟฟ้าจะไม่ลงให้ แต่ถ้าเข้าเกียร์
อืม
D
อืม
คาด belt แล้วเหยียบคันเร่งปึ๊กมันก็จะเตะ
ถึงจะไปได้อืม
auto ให้เลยไม่งั้นคุณต้องปลดล็อกเองในกรณีที่สมมติอยากขับแบบระยะไหนย้ายไปตรงนี้หน่อยนึงเงี้ยแล้วยังไม่อยากคาด
อืม
belt ก็ต้องกดลงเองได้นะครับ หน้าจอขนาดใหญ่
อืม
อันนี้เบ้อเร่อเลย 12 กว่า
12.3 ส่วนนั้น
12.3 นะฮะ อันนี้ 10.25 นิ้ว่นะครับ
10นิ้ว ใช
จุดนี้มีจุกมีในส่วนของระบบเทคโนโลยีต่างๆ อยู่ในนี้เพียบแล้วก็ทัชสกรีนดีขึ้นมาก
ดีขึ้นจนชนิดที่ว่าเราสามารถมาจังหวัดน่านโดยที่ไม่
ไร้กังวลแล้วอะ
delay map เมิบอะไรคือมัน
ใช่
real time มากเลย
กดติดนิ้ว
อืม
ไม่ delay ใช้งานง่ายสีสันสดใส หน้าจอคมชัด interface ใน frame rate ของหน้าจอดีเนี่ยคุณดูดิที่มันหมุนๆเนี่ย
ใช้ได้นะคุณดูดิ เคนลองเข้าเกียร์ R เนี่ยโชว์คุณผู้ชมว่ากล้องมองรอบคันเนี่ย
ปุ๊บ
ผมอยากจะโชว์เห็นป่ะ
เนี่ย
กล้องใช้ได้นะ
แล้วมันปรับได้หลายมุมมองนะคุณผู้ชม
อืม
อันนี้มันมีต้นไม้ผมเลยไม่กล้าถอยแต่ถ้ามันไม่มีต้นไม้แล้วเราถอยไปใกล้กำแพงปุ๊บอะมันจะขึ้นมุมสูงแบบ bird eye view ที่แบบ
เออ
มุมปะทะให้ดูเลยหรือเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วเป็นโค้งที่เป็นมุมแคบ
อืม อืม
กล้องเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นรถแล้วก็เป็นมุม45ด้านหลังรถ
ด้านหลัง
ให้เห็นว่าเรากำลังจะไปทางไหนแล้วมันมีอะไรอยู่
เลี้ยวแล้วจะมีมอไซค์ไหมเลี้ยวแล้วจะมีอะไรมันต้องขับอืม
ดู แล้วเรดาร์แบบคุณผู้ชมดูดิองศามันแบบทำงานเนียนอะไม่มี
frame rate ใช้ได้เลย
ไม่มีแบบวืดวาดเลยอะดูดิ
โอเคเนี่ยเรื่องในส่วนของกล้องต้องยอมรับ Great Wall Motor เขากล้องดีเกือบทุกรุ่นจริงๆจริงๆบอกว่าทุกรุ่นเลยก็ได้นะ
ใช่
Good Cat ก็ดี
ใช่ใช่กูดแคทก็โอเค
H6 ก็ดีโจก็ดี
โจก็ดีโจนี่โอ้โหใช้แล้วยังงงแล้วหู
ตอนแรกอะโหมาตอนเปิดตัวครั้งแรกอืม
ทำได้ดีขนาดนี้เลย หน้าจอตรงนี้ก็จะมีเรื่องของ interface 3 มิติที่จะจับนะครับในส่วนของเพื่อนร่วมทางแล้วก็เส้นถนน
อืม อืม
ล้ำๆเลยหลายคนบอกโอ้เหมือนเทสลาเลยจับมอไซค์จับรถเก๋งจับรถบรรทุกได้จับได้ยันกรวย
อ่ะ อืม มันก็คือแบบเดียวกันเลยแหละเออวาเวนั่นแหละ
ใช่ครับ เขาใช้กล้องเนาะยิงไปด้านหน้า
เออสวยเลยอืม
ส่วนพวงมาลัยครับด้านซ้าย infotainment ด้านขวาก็เหมือนกันแล้วเราก็พูดกันหลายครั้งว่าปุ่มมันน้อย
อืม
เนี่ยมีแต่ปุ่มแอร์ปุ่ม parking ฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยคุณผู้ชม
แค่ตรงนั้นเลย
นี่โอ้โห map ดีด้วยดู touch screen ดิ
ภาษาไทยด้วย
ดู touch screen ดิเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะ เนี่ยไม่ lag ไม่อะไรเลย
มันตามมือใช้ได้ในระดับนึง
หน่วงนิ้วนิดนึงถ้าแบบนี้มันก็จะเห็นว่าหน่วงนิ้วนิดนึงแต่ในการใช้งานจริงอ่ะมันไม่เท่าไหร่
อืม
นะครับในส่วนของโหมดการขับขี่ต่างๆคุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยมันอยู่ในนี้หมดการตั้งค่ารถยนต์เห็นไหม ควบคุมการทรงตัวโหมดลุยน้ำ
อืม
หลายคนไม่สบายใจถ้าเวลาน้ำท่วมเลยล้อมาแล้วแบบน้ำมันจะเข้าระบบไหมอะไรไหมแต่ต้องลุยอ่ะก็เปิดโหมดลุยน้ำได้มันก็จะตัดการทำงานของ
อืม อืม ไฟฟ้าไปอืม
แบตเตอรี่มอเตอร์ไฟฟ้าทั้งหมดแล้วก็ขับเครื่องด้วยเครื่องยนต์อย่างเดียวแล้วค่อยไปเช็คที่ศูนย์บริการ
อืม
ก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับเนี่ยพวงมาลัยสปอร์ต หน้าจอสีสันต่างๆ wireless charger มีตัวรถยนต์อันนี้เห็นไหมเช็ครถได้ละเอียดมากขับรถ โหมดเนี่ยไฮบริดไฟฟ้าถ้าจะขับไฟฟ้า pure ต้องเป็นไฟฟ้าเป็น EV แล้วก็เป็น Eco ก็คือ
อืมหมดประหยัดนั่นเอง
ประหยัดนะครับไอตัว Single Pedal มีการ generate ไฟมีแล้วก็การขับขี่อัจฉริยะเห็นไหมตรวจจับคนเดินถนนตรวจจับการชนด้านหน้าตัวช่วยด้านข้างด้านหลัง lane centering lane keep ควบคุมรถให้อยู่ในกลางเลนเนี่ยโถทำงานดี
เนียนเลยคือพวงมาลัยไม่ได้แก้ชุบชับชุบชับคือมันเออลองใช้มาตั้งแต่กรุงเทพอ่ะ
ครับ
ค่อนข้างประทับใจมันด้วยความที่มันเป็นเฟิร์มแวร์ใหม่ด้วยแล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่เขาน่าจะดีไซน์มาใหม่แล้วแหละเซ็ตมาใหม่มันก็
ใช่
smooth
เลี้ยวตามคันหน้าในโค้งอ่ะ
แล้วแม่น อ่อนๆโค้งเล็กๆได้เออ
เนียนเลยนะ เนียนเลยแล้วก็การเร่งการเบรกของตัว
อืม
Adaptive Cruise Control ก็เนียน
อืม
ทำได้ดีไม่กระตกกระตากวางแก้ว2ตำแหน่งนะครับมีโอ้โหที่วางของขนาดใหญ่ตรงนี้อีกใหญ่เบ้อเร่อเลย
อืม
แต่เบาะนั่งด้านหน้าเหมือนกันเลยคือ ปรับไฟฟ้าด้านนี้ปรับ 4ด้านนี้ปรับ6พร้อม
อืม
lumbar แต่
อืมเหมือนเดิม
นั่งแย่กว่าข้างหลังอีก
มันจะลื่นๆเบาะ
ใช่
หนังมันลื่นแล้วก็ที่บอกมันไม่ได้ล็อกสรีระเราเต็มที่มากมายนัก
ใช่ครับ แต่มันก็ยังดีตรงที่ว่าตัวพื้นที่ cockpit หรือพื้นที่นั่งของผู้โดยสารนะมันใหญ่มันทำให้คุณจะเห็นว่าเดี๋ยวผมก็ขัดสมาธิเดี๋ยวผมก็นั่งไขว่ห้าง
อืม อืม อ่า มันขยับไปขยับมาได้
เปลี่ยนอิริยาบถได้แต่อย่างตอนนั้นที่เราลองนั่งกันไปนครนายกอ่ะผมก็จะพยายามนั่งปกติ
อืม อืม
ไม่ไหวว่ะเพื่อนแม่งไม่รับหลังเลยเนี่ย
มันนิดนึง มันเรียบไปหน่อยมันไหลๆเออ
บอกผู้ขับขี่นั่งปุ๊บมันมันมี lumbar มาโหนกรับหลังล่างอะไรเงี้ยนะ blind spot เฮ้ย
อืม
blind spot เนี่ยโคตรสว่างเลยโค้กบอก
blind spot ขับมาตอนตี 3เนี่ยแล้วมันติดขึ้นมาโอ้โหมันด้วยคันนี้เป็นรถทดสอบแล้วเขาไม่มีฟิล์มมาด้วยมันก็เลยแบบเต็มเต็มอ่ะ
โอ้ ครับ ใช่ นะ
แต่ถามว่าดีไหมผมว่าดีนะเพราะว่าหลายๆรุ่นที่ขับมาบางทีไฟมันไม่สว่างกลางวันเนี่ยมันสู้แสงแดดไม่ได้อะ
ครับ ให้มันสว่างไปเลยก็ดีนะกระจกตัดแสงอัตโนมัติแอร์แบ็กมีครบครันเปิดสลูปคงไม่ต้องเปิดเนาะ
เออเราจัดการเอาเองอืม
มีที่วางแว่นแบบนี้
เก็บแว่น อืม
wireless charging ตรงนี้มีข้างล่างนี่เหมือน HRV ตัวเก่าตัวที่ผมใช้อยู่
อืม
คือมีพื้นที่วางของวางสัมภาระวาง iPad วางอะไรได้กระเป๋าตุ้งกระเป๋าตังค์ขึ้นมา
อ่า USB 2จุดแต่จะต่อ Apple CarPlay ต้องฝั่งคนนั่งนะ
ตลกไหม
เอองงๆหน่อยนึง
ฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยมีทั้ง 12 โวลต์ทั้ง
อืม
USB-A
อืม
ฝั่งนี้มี USB-A แต่ฝั่งนี้
อืม
Apple CarPlay ไม่ขึ้น
อืม
Apple CarPlay ขึ้นต้องเสียฝั่งนี้เอ้า
งงแต่ก็พอเข้าใจได้อาจจะลืมสลับสวิตช์
<laughs> ใช่เหรอหรือว่าต้องการให้ฝั่งผู้โดยสารเนี่ยเป็นคนแบบเลือกเพลงกดแมป
ไม่รู้อะ <laughs> อ่าไม่แน่เพราะจริงๆมันก็ไม่ควรจะให้คนขับมานะเท่าไหร่แล้วก็เขาอาจจะคิดว่าเคสว่าคนที่ใช้รถเขาอาจจะเสียบสายชาร์จรอไว้อยู่แล้วก็ได้ขึ้นมารถก็แค่เอาสายเสียบใช่ไหมเออ
หรือเปล่า ใช่ใช่ ครับ เสียบปลั๊ก ก็สบายๆแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัว wireless เนาะ
อืม
มีในส่วนของหน้าจอ 1 2 Head up display 1 ยิงขึ้นมา
อืม ชัด
บริเวณนี้นะครับคมชัดสู้แดดได้สบายแต่มีแค่เราแหละที่ไม่สู้แดดเพื่อนโอ้โหรถไม่ติดฟิล์มมานี่แย่เหลือเกิน
อืม <laughs> เออไม่ไหวไม่ไหว
อ่ะก่อนที่เราจะลงไปด้านล่างกันจะสรุปคร่าวๆนิดนึงแล้วกันสำหรับ Haval H6 PHEV เอาจริงๆ
อืม
ประทับใจกว่าที่คิด
อืมพอใช้จริง
ตอน H6 Hybrid เราไม่ชอบเลย
นะ อืม
ช่วงล่างแม่งโหลยถ้วยมาก
H6 Hybrid เนี่ยถ้าเทียบกับแค่ความประหยัดกับพละกำลังเนี่ยผมว่ามันพอใช้ได้แต่พอมันมาเป็นช่วงล่างแบบเนี้ยต้องบอกว่าต้องความไม่ชอบของเราอะคือช่วงล่างมันจะแอบนุ่มโยนย้วยในการขับขี่ความเร็วสูงแต่บางคนบอกว่าผมซื้อไปขับช้าคนผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาอาจจะชอบความนุ่มก็ได้ใช่ไหม
โอ้โห ใช่ครับ แล้ว โอเค แล้วก็ด้วยความที่ตอนนั้นมันมาใหม่ๆครับหลายๆอย่างยังไม่ลงตัวแล้วตอนที่เราขับตอนนั้นอ่ะช่วงล่างเขายังบอกว่าเฮ้ยมันยังเป็นรถ
อืม
prototype อยู่เลยก็ได้
คืออาจจะไม่100% อืม
ใช่แต่ว่าพอขายจริงมีการเปลี่ยนนะ
อืม
รวมถึงซอฟต์แวร์ต่างๆที่เราใช้ตอน H6 Hybrid เนี่ย
อืม
ไปหมดทำงานแบบอึกกักอึกกักอึกกัก
จอก็กระตุกหน่วงอะไรอย่างเงี้ยเขามาแรก
ใช่ตัว lane centering ก็แบบโยกอย่างนี้เลย
ต้องบอกก่อนว่า H6 นี่คือเหมือนเป็นรุ่นแรกของ
Great Wall Motor
Great Wall Motor ด้วยที่มาทำตลาดในไทยแล้วก็มันใหม่มากอืม
ใช่ครับ แล้วเขาก็เร่งพยายามทำทุกอย่างออกมาให้เร็วที่สุดเพื่อให้คนไทยแบบเขาอยากได้feedback
อืม
ที่เร็วเพื่อที่จะอัปเกรดผลิตภัณฑ์ในตัวถัดไป
อืมอืม
จะว่าอันนี้มันเป็นการอัปเกรดผลิตภัณฑ์จาก H6 Hybrid ที่ชัดเจนมากก็
อืม
ต้องบอกว่าทำได้ดีแบบก้าวกระโดดมากๆจากตอนนั้น
อืม มันพร้อมใช้แล้วอะตอนเนี้ย
ใช่ครับ
นั่นแหละ
ช่วงล่างดี firm ขับสบายไม่โยน
อืม อืม
เรื่องของ logic การทำงานของระบบไฮบริดของระบบไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ต้องชมเลย
ฉลาด
ฉลาดมาก
เป็นรถ feel ที่แบบว่าขับไฟฟ้าสัก90%เป็นหลักอะเครื่องนิดหน่อยเท่านั้นเอง
รูป ครับ ใช่ รูปแบบการทำงาน 3 รูปแบบ EV ล้วน Hybrid Series แล้วก็Hybrid
อืม
Direct Parallel
อืม
ก็มันมีวิธีการ manage ที่ทำให้เราได้ระยะการใช้งานที่ดีที่สุดอะผมมองว่านะ
เราไม่ต้องไปกดอะไรเยอะจริงๆเรากดไฮบริดให้รถเขาจัดการได้เลยเพราะรถมันฉลาดในระดับหนึ่งแล้วอะ
ใช่ แล้วก็เอาจริงๆผมมองว่าเราจะมองว่าเป็นรถไฟฟ้าก็ได้
อืม อืม
ก็ได้เลย เพราะมันระยะการใช้งานมันคือแบบ150
อืมขึ้นไปอยู่แล้วเนาะ
กิโลอยู่แล้วเป็นอย่างน้อยใช่ แต่ผมว่าคนอย่างผมนะ
อืม
ถ้าผมใช้คันนี้ผมก็คงเปิดโหมดไฮบริดมากกว่า เพื่อให้เครื่องยนต์เข้ามา kick in ช่วยทำให้ได้ระยะการใช้งานไฟฟ้าที่เยอะขึ้น
อืม อืม
เพราะมันมองสลับกันเลยนะ เมื่อก่อนคือเราใช้เครื่องยนต์ขับใช่ป่ะ
อืม
แล้วเราเวลาเราเหยียบปุ๊บไฟฟ้าเข้ามาช่วย แต่อันเนี้ยมันใช้ไฟฟ้าขับ
อืม อืม
เวลาเราเหยียบปุ๊บเครื่องยนต์ kick in เข้ามาช่วยทำให้ระยะไฟฟ้าเราอะไปได้ไกลขึ้น ในขณะที่น้ำมัน
อืม
ก็ใช้แค่นิดหน่อย
สตาร์ทมาไม่เกิน5 วิ10 วิอ่ะบอกเลยนิดเดียวอืม
ใช่ นิดเดียวเท่านั้นชึ่งขึ้นมาแล้วก็เพื่อดันรถไปแล้วแป๊บเดียวระยะแซงหรืออะไรแบบนี้มันก็จะประหยัดน้ำมันไหมก็คงใช่เพราะมันใช้น้ำมันน้อย
อืม
แล้วก็
อืม
เพิ่มระยะในการใช้งานของไฟฟ้าให้มันไปได้ไกลขึ้น โดยที่ใช้น้ำมันอาจจะแค่1ชาร์จ
อืม อืม
อาจจะไปได้ถึง180เลยก็ได้
อืมนั่นแหละฮะ
นะฮะถ้าเราใช้มันแบบไฮบริดนะ
อืม
อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราลงไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยแล้วกันครับ
อืม อ่ะ
เครื่องยนต์เนาะจริงๆก็เหมือนกับตัวไฮบริดทุกประการแหละ
โชว์นิดนึง
แต่ว่าแรงม้าแรงบิดเยอะขึ้น เพราะว่าแบตมันใหญ่ขึ้น เขาก็จูนมอเตอร์ได้มัน
เครื่องเดียวกันอืม
มีพละกำลังมากขึ้น 1.5 เทอร์โบนะครับ
อ่า
แล้วก็ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกันหมดต่างกันแค่ sizing แบตจาก 1.6 กิโลวัตต์อาว
อืม
ใช่ไหมเป็น 34 กิโลวัตต์อาวใหญ่เบิ่มขึ้นทำให้มันมีพละกำลังรวมเนี่ย โอ้โห
326แรงม้า
530นิวตันเมตร
เออก็จริงๆมันตัวเลขอะเทียบมามันเยอะนะ300กว่าม้า500กว่าแต่ขับจริงๆอะมันไม่ได้เป็น feel แบบ530นิวตันหรอก
ใช่
feel มันจะแบบ
มันไม่เหมือนกระบะที่เป็น 500 นิวตันอะ
300-400 เอออะไรขนาดนั้น
มันไปแบบไหลๆ นิ่งๆ เนียนๆนวลๆ
อืม
มากกว่านะครับ ชาร์จ AC ได้ก็ 7-8 ชั่วโมง ชาร์จ DC ก็ 35 นาทีตามที่เขาเคลม
0ถึง80นะเพราะว่า
ใช่
DC มันรับแบบร้อยไม่ได้แล้วเขากันเรื่องความร้อนกันเรื่อง damage
เหมือน ชาร์จไอ้นี่แหละ ชาร์จมือถืออะ
อืม
มือถือมันก็จะ fast charge จนถึง 80 พอหลัง
80
80 มันก็จะช้ามากแล้ว
ชาร์จแบบปกติกลับมาเป็นแบบปกติเพราะว่ามันถนอมเรื่องแบตด้วย
ใช่ แล้วก็ เรื่องนึงผมได้ยินหลายๆคนพูดกันเรื่องของการ เวลาที่เราได้รถไฟฟ้าไปนะครับ หรือแม้กระทั่งที่เป็น
อืม
PHEV อย่างคันนี้จริงๆอ่ะบางคนเขาก็แนะนำว่า
อืม
ช่วงอาทิตย์แรกอ่ะให้ชาร์จให้เต็ม100ไปก่อนเป็นการกระตุ้นทุกเซลล์ให้ทำงานได้เต็มที่เหมือนเมื่อก่อนที่เราได้ยินเวลาซื้อมือถือเลย
อืม อืม เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะชาร์จให้เต็มแล้วพอใช้ไปเนี่ยใช้ให้เกือบจะหมดแล้วก็ชาร์จให้เต็ม
ใช่แล้วชาร์จใหม่ ให้มัน100 สักอาทิตย์หนึ่งกระตุ้นเซลล์แบตให้มันทำงานได้เต็มที่แต่พอหลังจากอาทิตย์หนึ่งเนี่ยให้มันอยู่สัก80ก็โอเคแล้ว
กระตุ้นเซลล์แบต เออ อืม
เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตซึ่งมันก็จะลักษณะคล้ายๆโทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละ
อืม
ก็อันนี้ก็ลองดูแล้วกันผมไม่รู้ว่ายังไงที่มันจะ
อืม
work
อืม
เป็นความเชื่อได้ไหมวะก็คงประมาณนั้นนะ
ไม่รู้อ่ะผมว่าทำแล้วสบายใจทำไปเถอะมันไม่ได้
คุณจะกระตุ้นแบตหรือคุณจะไม่กระตุ้นแบตยังไงเขาให้ประกันอยู่8ปีอยู่แล้ว
อันตรายอะไรอยู่แล้ว คุณ หรือ180,000โลเออ
ใช่8 ปี 180,000 โลซึ่ง
อืม
หลายคนบอกอ้าวแล้วราคาแบตเตอรี่จริงๆมันเท่าไหร่ผมมองว่าก็คงแพงมาก
มัน
ด้วย sizing ขนาดนี้
ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเขาบอกว่าประมาณ60-70%ของรถแต่คันนี้มันไม่ใช่รถไฟฟ้ามีเครื่องด้วยแบตมันก็ไม่ใหญ่มากผมว่าคันนี้1699ใช่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะมันน่าจะตกแบบ
ครับใช่ 6-7 แสนน่าจะมีนะผมว่า
5-6 แสนอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปได้ประมาณนั้นอยู่แต่ในระยะ
9 ปีอะ
เวลาประกันเนี่ย5 ปี8 ปีอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่าพอไปถึงช่วงที่มันต้องเปลี่ยนมันอาจจะราคา
ใช่
drop มาเยอะมากแล้ว
แล้วก็ด้วยแบตเตอรี่ของตัว
อืม
Haval H6 PHEV อ่ะมันไม่ใช่แบตทั้งก้อนมันเป็นแพ็ค
อืม อืม เป็นโมดูล
เป็นตึ๊กๆใช่เป็น
อืม
cell to pack
อ่า
ตรงไหนเสียหายเปลี่ยนตรงนั้นได้อันนี้คือที่ทาง Great Wall Motor บอกกับเรามาแต่ยังไม่มีเคส
ไม่ต้องเยอะหมดไม่ต้องยกหมดเออนั่นแหละ
ใช่ไม่ต้องยกทั้งแผงมาเปลี่ยนเปล่าตรงไหนเสียเปลี่ยนตรงนั้น
อืม อ่า
นี่คือ
ทั้งหมดของ
Haval H6
อ่า
PHEV ครับกับราคาที่16 กว่า
699
16 กว่าเนี่ย 1699 1.7 ล้านอ่ะ
อ่ะ อ่า
ราคากำลังน่าครบแล้วก็ที่เราอยู่กับมันมานะครับหลายๆอย่างเทคโนโลยีครบมากเยอะมากเยอะกว่าคู่แข่งในตลาดมีเกินมากมีรอบคันมีด้านหน้ามีด้านหลังมีอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากคือถ้ามีคนยืนอยู่หลังรถอ่ะ
อืม เออ
แม่งถอยไม่ได้เลย
บางทีคือแบบมันแจ้งเตือนก่อนแล้วบางทีเหยียบคันเร่งเหยียบไม่ออกก็ดีแล้วเพราะว่าเราอยู่ในเมืองเราใช้ในเมืองบางทีอาจจะไม่มีอะไรแต่แบบมีคนเดินตัดมาอย่างเงี้ยฟับมาเออช่วยช่วยอันนี้ช่วยจริง
ใช่ ใช่ จังหวะเรามองไม่เห็นอับสายตา บาง รุ่นอ่ะถอยได้จริงแล้วค่อยเตือนแต่อันนี้ถ้ามีคนอยู่ข้างหลังอ่ะมันถอยไม่ได้เลยนะ
อ่า แล้วไฟมันขึ้นด้วยนะถ้าเกิดมาด้านข้างไอ้ตัว
ใช่ใช่
blind spot มันขึ้นด้วยนะเออก็ได้ไม่ต้องเปิดออกเปิดประตูออกไปเนี่ย
ไอ้ด้านหน้าก็ดีแจ้งเตือนเนี่ยหลายๆครั้งเราได้ลองหลายๆอย่างแล้วรู้สึกว่าเทคโนโลยีตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเขาทำได้ดีขึ้นมากๆเมื่อเทียบกับรถในปีก่อนหน้าของเขาอย่างตัวไฮบริดที่เราเคยได้ลองนะครับ
อืม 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 อืม
รวมถึงเรื่องของ logic การทำงานของระบบ PHEV ก็ทำงานได้ดี
อืม
เท่าที่ใช้มาเนี่ยมันยังไม่เจอปัญหาอะไรถ้าจะมีอะไรที่เราไม่ชอบในระยะการใช้งานของเราช่วงนี้ก็คือ เบาะ แค่นั้นเองแค่นั้นเอง
นิดหนึ่ง อืม
แค่นั้นเองที่เราไม่ชอบแต่เรื่องของแบรนด์ระยะยาวการดูแลหลังการขาย service นู่นนี่นั่นต่างๆก็เป็นเรื่องที่เราต้องใช้เวลาในการพิสูจน์กับ Great Wall Motor
รอดูกันต่อไปเพราะนี่เขาก็ถือว่ายังใหม่อยู่นะมาไม่กี่ปีเองอืม
ใช่ครับ ส่วนเรื่องระยะนะครับที่เราขับมาแบตเตอรี่เพียว
อืม
167เนี่ยแล้วก็เรื่องของการเติมน้ำมันอัตราสิ้นเปลืองอะไรต่างๆเดี๋ยวไปดู Cokey P กันแล้วกันเนาะ
อืม
น่าจะสรุปไว้ครบถ้วนมากที่สุดวันนี้อยากพามาชมรอบคันกันเฉยๆแบบเต็มๆแล้วก็มากับเพื่อนด้วยก็เหมือนแบบรำลึกความหลังกันซะหน่อย
มาขอแชร์ ความเห็นหน่อยเพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้เห็นตรงกัน
ใช่ใช่
เออประมาณนี้
แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ร้อน